เราขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับเช้าวันใหม่ในวันนี้นะครับที่เรามีโอกาสได้เข้ามาเฝ้าพระเจ้าด้วยกันนะครับมีโอกาสนมัสการพระเจ้า ขอการประทับอยู่ของพระเจ้าอยู่เหนือชีวิตของเรานะครับอยู่เหนือจิตใจของเรา นะขอสวรรค์เคลื่อนลงมาการครอบครองของพระเจ้าแผ่นดินของพระเจ้านะครับอยู่ในชีวิตในครอบครัวในธุรกิจในการงานและในคริสตจักรของพระเจ้านะครับท่ามกลางนะครับชุมชนที่เราอาศัยอยู่นี้นะครับขอพระเจ้าเนี่ยเคลื่อนไหวนะครับเราขอบคุณพระเจ้า เช้าวันนี้เราจะมีโอกาสได้มาใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับในพระธรรมหนึ่งพงศาวดารบทที่สิบสามนะครับหนึ่งพงศาวดารบทที่สิบสาม ก็จะเป็นนะครับ เรื่องราวที่จะมีโอกาสได้แบ่งปันให้กับพี่น้องนะครับต่อเนื่องมานะครับในเรื่องราวของ นะ ดาวิดนะครับตั้งแต่บทที่สิบเอ็ดเป็นต้นมานะครับเรามีโอกาสได้ มาดูด้วยกันนะครับว่า นะพระคำของพระเจ้านะก็ได้พูดถึงนะครับดาวิดนะครับดาวิดได้เป็นกษัตริย์นะครับในบทที่สิบเอ็ดและบทที่สิบสองนะครับย้อนกลับไปนะก่อนที่นะจะมาถึงจุดที่ดาวิดเป็นกษัตริย์นั้น พระเจ้าทรงนำแล้วก็ทรงช่วยเหลือและอวยพรนะครับ ดาวิดอย่างไรนะครับให้มีผู้คนมาเข้าร่วมกับดาวิดอย่างมากมายนะครับ และในเช้าวันนี้นะก็เป็นบทที่สำคัญนะอีกบทหนึ่งนะครับที่เราจะมีโอกาสได้เรียนรู้ด้วยกันนะครับผ่านพระวจนะของพระเจ้า นะเกี่ยวกับเรื่องของหีบพันธสัญญานะครับ เราจะมาดูด้วยกันนะครับ ในพระธรรมนะครับหนึ่งพงศาวดารบทที่สิบสามนี้นะครับก็จะขออนุญาตนะครับแชร์ให้กับพี่น้อง นะได้มีโอกาสได้ รับชมไปด้วยนะครับ โอเค นะครับหนึ่งพงศาวดารบทที่สิบสามนะครับก็เป็นเรื่องราวที่เมื่อกษัตริย์ดาวิดนะครับดาวิดได้มาเป็นกษัตริย์แล้วนะครับแล้วก็ นะดาวิดก็นะมีความคิดบางสิ่งบางอย่างนะครับเข้ามาในจิตใจของท่านนะครับพระวจนะของพระเจ้าบอกว่านะครับดาวิดทรงหารือกับนายพันนายร้อยและหัวหน้าทุกๆคน ดาวิดตรัสกับชุมชนอิสราเอลทั้งปวงว่าถ้าท่านหลายเห็นดีด้วยและถ้าเป็นพระทัยของพระยาเวห์พระเจ้าของพวกเราก็ให้พวกเราส่งคนไปทุกแห่งไปยังพี่น้องของพวกเราที่เหลืออยู่ในแผ่นดินอิสราเอลทั้งสิ้นและบรรดาคนที่อยู่กับพวกเขาคือบรรดาปุโรหิตและคนเลวีผู้ซึ่งอยู่ในเมืองของเขา กับชานเมืองเพื่อให้เขาทั้งหลายมารวมตัวกันมาหาพวกเรา และให้พวกเรานำหีบแห่งพระเจ้าของพวกเรามายังพวกเราอีก เพราะพวกเราไม่ได้แสวงหาสิ่งนี้ในสมัยของซาอูล นะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวนะความคิดของนะครับกษัตริย์ดาวิดนะครับกษัตริย์ดาวิดรู้ว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่นำเขานะครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาและพระเจ้าพระองค์เองจะเป็นผู้ที่ปกครองนะครับเป็นพระเจ้าผู้ทรงอวยพรนะให้อิสราเอลนั้นมีความนะเจริญรุ่งเรืองนะครับได้รับการอวยพรพระพรทั้งสิ้นก็มาจากพระเจ้านะพระเจ้าเป็นศูนย์กลางนะของชีวิตของดาวิดนะครับและพระเจ้าก็ควรที่จะเป็นศูนย์กลางของนะประชาชนอิสราเอลด้วยเช่นเดียวกันนะครับดาวิดก็ทำอย่างหนึ่งคือหารือนะกับทุกๆคนนะครับไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็ตามนะครับดาวิดก็เรียกว่านะให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมนะครับให้ทุกคนได้มีโอกาสได้คิดแสดงความคิดเห็นนะครับแล้วก็นะครับให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการที่จะนะนำหีบแห่งพระเจ้านะครับหรือหีบพันธสัญญาเนี่ยนะครับกลับมายัง อิสราเอลนะอีกครั้งหนึ่งนะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่นะดาวิด ต้องการนะครับดาวิดมีความปรารถนาอย่างนั้นนะครับนี่ก็นะเป็นสิ่งที่นะอยู่ในใจของดาวิดอยู่เสมอนะครับนี่ก็นะเป็นสิ่งที่เห็นว่าดาวิดให้ความสำคัญนะครับกับนะหีบแห่งพันธสัญญานะครับพี่น้องยังจำได้ไหมครับหีบพันธสัญญานั้นนะไปอยู่ที่ไหนอย่างไรนะครับในนะพระธรรมของพระเจ้าในพระธรรมหนึ่งซามูเอลนะครับก็พูดถึงนะครับเรื่องราวของหีบพันธสัญญาของพระเจ้า นะครับก็ ตกไปอยู่ในมือของพวกฟิลิสเตียนะครับช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ นะน่าจะประมาณสักยี่สิบปีนะหรืออาจจะถึงเจ็ดสิบปีเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ ในพระคำของพระเจ้าก็พูดถึงตัวเลขนะครับยี่สิบปีนะไปตกอยู่กับพวกฟิลิสเตียยังไงก็ตามนะครับนะพระเจ้าก็ให้นะครับเขาพวกฟิลิสเตียนั้นก็นะคืนนะครับหีบพันธสัญญาของพระเจ้านะครับเพราะว่าไปอยู่นะเขาก็นำหีบพันธสัญญาของพระเจ้าไปอยู่กับบรรดาพระของพวกเขานะแล้วพระพวกเขาก็นะเรียกว่า ลำบากนะครับตกระกำลำบาก นะเมื่อเขาไปอยู่ที่นั่นนะเมื่อหีบพันธสัญญาของพระเจ้านะครับไปอยู่กับเขาในพระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่สี่นะครับเขาเอาไปไว้ในนะโบสถ์ของพระดาโกนนะวางไว้ข้างๆพระดาโกนปรากฏว่าพระดาโกนก็ล้มหน้าคว่ำมายังพื้นตรงหน้าหีบของพระยาเวห์นะครับเมื่อไปอยู่ใน ท่ามกลางพระต่างๆเหล่านั้นพระต่างๆเหล่านั้นก็ล้มระเนระนาดนะครับนะ เศียรของพระดาโกนและมือทั้งสองก็หักออกอยู่ที่ธรณีประตูนะครับเหลืออยู่แต่ลำตัวของพระดาโกนนะครับเป็นพระของพวกฟิลิสเตียนะครับเพราะฉะนั้นนะครับพวกฟิลิสเตียก็นะคิดว่านะครับ พระเจ้าจะลงโทษอย่างแน่นอนนะครับหลังจากที่นะอยู่กับเขานะครับโรคระบาดก็เกิดขึ้นนะฝีก็เกิดขึ้นนะครับชาวเมืองก็เรียกว่านะครับกลัวตายนะครับในเวลานั้นแล้วก็ร้องขอความช่วยเหลือนะแล้วก็ตัดสินใจว่านะจะทำอย่างไรในที่สุดนะครับเขาก็ตัดสินใจที่จะส่งคืนนะครับนะหีบพันธสัญญานั้นนะครับให้กับพวกให้กับอิสราเอลนะครับในพระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่หกนะครับนั่นก็เป็นเรื่องราวนะครับที่พี่น้องสามารถที่จะย้อนกลับไปแล้วก็ได้เห็นได้ และในที่สุดนะครับสิ่งนี้นะหีบพันธสัญญาของพระเจ้าก็ไปอยู่ในบ้านของอาบีนาดับนะครับอยู่ในพระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่เจ็ดนะครับข้อที่หนึ่งชาวกิริยัตเอเยอาริมได้มาเชิญหีบของพระยาเวห์ขึ้นไปถึงบ้านของอาบีนาดับซึ่งอยู่บนเนินเขาและพวกเขาก็ชำระเอเลอาซาบุตรของเขาให้บริสุทธิ์เพื่อให้ดูแลหีบของพระยาเวห์ นับแต่วันที่หีบนั้นอยู่ที่คิริยาตเยอาริมก็เป็นเวลาช้านานถึงยี่สิบปีและบรรดาพงศ์พันธุ์อิสราเอลทั้งสิ้นก็คร่ำครวญถึงพระยาเวห์นะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวนะครับและหลังจากนั้นก็เราก็ไม่ได้นะครับยินเรื่องราวนะครับของหีบพันธสัญญานั้นอีกนะครับแต่ว่ามาในสมัยของดาวิด ดาวิดก็ตั้งใจนะครับที่จะนำหีบพันธสัญญานั้นกลับเข้ามานะครับมาอยู่ในใจกลางอยู่ในเมืองหลวงนะครับนะเป็นศูนย์กลางนะของประเทศนะครับของประชาชนนะครับนะก็น่าสนใจนะครับในหีบพันธสัญญานั้นนะครับพี่น้องยังจำได้ไหมครับนะครับมีเกรูบนะครับอยู่ด้านบนนะครับปีกก็จะหลดกันนะด้านในหีบนั้นนะครับก็นะมีอะไรบ้างนะครับมี แผ่นศิลานะครับนะที่นะครับจารึกนะพระพระบัญญัติสิบประการสองแผ่นวางอยู่ที่นั่นนะครับแล้วก็มีโถนะสำหรับใส่มานาที่เป็นสิ่งที่เตือนใจเขาว่านะครับพระเจ้าทรงเลี้ยงดูเขานะครับนะอย่างนะดีนะครับในท่ามกลางถิ่นทุรกันดารที่นั่นนะครับแล้วก็มีไม้เท้าของอาโรนนะครับซึ่งมีนะดอกนะไม้เท้านะครับมันก็ควรที่จะเหี่ยวแห้งไปแล้วนะครับนะแต่ว่านะไม้เท้าของอาโรนนั้นก็มีดอกงอกขึ้นมานะครับก็เป็นสิ่งที่นะให้เห็นว่าพระเจ้ายังทรงพระชนอยู่นะครับและพระเจ้าก็เป็นผู้ที่นำนะให้อิสราเอลนั้นออกมาด้วยฤทธิอำนาจของพระเจ้านะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่บรรจุอยู่ภายในหีบแห่งพันธสัญญานั้น ดังนั้นนะครับนั่นก็เป็นความปรารถนาของดาวิดนะครับซึ่งแตกต่างจากนะครับซาอูลซาอูลไม่ได้แสวงหาไม่ได้ให้เกียรตินะฮะกับนะหีบพันธสัญญาของพระเจ้าหรือว่าการทรงสถิตของพระเจ้า นะครับเขานะเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางเป็นกษัตริย์ที่นะเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางนะครับเมื่อเขาได้รับการเจิมเป็นกษัตริย์แล้วนะครับก็ใช้นะอำนาจของเขานะความสามารถของเขาในการที่จะปกครองแต่ดาวิดนะครับเชื่อว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ทรงประทานนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้พระเจ้าต่างหากที่เป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงยิ่งใหญ่นะครับนั่นคือสิ่งที่แตกต่างนะครับและดาวิดก็ถวายเกียรติแด่พระเจ้านะครับและมีความปรารถนาจะให้หีบแห่งพระเจ้านั้นนะครับมาอยู่ท่ามกลางพวกเขา พี่น้องที่รักนะครับในชีวิตของเราเป็นอย่างไรบ้าง เราให้อะไรเป็นศูนย์กลางในชีวิตของเรา เราให้การทรงสถิตของพระเจ้าพระเจ้าพระองค์เองเป็นผู้ที่ครอบครองในในชีวิตของเราในบ้านของเราในธุรกิจในการงานของเราหรือเปล่านะครับหรือว่าเรามีความสำเร็จนะฮะเราก็เรียกว่าใช้พระเจ้าเพื่อความสำเร็จของเรานะครับเมื่อเราประสบความสำเร็จเราก็ลืมพระเจ้านะครับเราก็ใช้สติปัญญาใช้กำลังใช้เรี่ยวแรงของเราเองนะครับและนะพยายามที่จะปกครองนะครับดูแลนะสิ่งต่างๆนะครับโดยอำนาจด้วยกำลังของเราเองเหมือนอย่างซาอูลอย่างนั้นหรือไม่หรือว่าเรายังมีท่าทีถ่อมใจที่ให้พระเจ้านะครับเป็นผู้ที่ครอบครองและยอมรับพระองค์นะครับให้พระองค์ทรงเป็นองค์จอมเจ้านายนะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่นะครับเราได้เรียนรู้นะครับจากเรื่องนี้นะครับดาวิดนะครับ เชื่อว่าพระเจ้าต่างหากนะครับเป็นผู้ครอบครองที่แท้จริงนะขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะมีท่าทีและทัศนคติอย่างนั้นด้วยเช่นเดียวกันหลังจากนั้นชุมชนทั้งสิ้นก็ตกลงที่จะทำตามนั้นเพราะเป็นสิ่งที่ชอบในสายตาประชาชนทั้งหมดดาวิดจึงประชุมอิสราเอลนะทั้งหมดนะครับนะตั้งแต่ชิโหลำธารแห่งอียิปต์ถึงทางเข้าเมืองฮามัตเพื่อจะได้นำหีบแห่งพระเจ้ามาจากคริยาตเยอาริมนะครับนี่ก็เป็นความตั้งใจนะครับอะไรนี่เป็นสิ่งที่ดีนะครับยอมรับให้พระเจ้าทรงเป็นนะครับประมุขให้พระเจ้านะครับทรงเป็นผู้ครอบครองให้พระเจ้าทรงเป็นพระมหากษัตริย์นะครับ อยู่เหนือกษัตริย์นะครับอยู่เหนือดาวิดนั่นเป็นท่าทีนะครับและเขาก็ได้ตกลงใจที่จะทำอย่างนั้นดาวิดกับอิสราเอลทั้งหมดก็ขึ้นไปยังบาอารีคริยาตเยอาริมซึ่งเป็นของยูดาห์เพื่อจะได้นำหีบของพระเจ้าคือพระยาเวห์ผู้ประทับระหว่างกลางเครูบอันเป็นหีบที่เรียกว่าที่เรียกตามพระนามมาจากที่นั่นนะครับเขาก็ตั้งใจนะครับไปนะที่นั่นเลยนะเพื่อที่จะนำหีบมา และเขาทั้งหลายก็บรรทุกหีบของพระเจ้าไปในเกวียนเล่มใหม่ จากเรือนของอาวินาดับและอุสากับอาฮิโยเป็นคนขับเกวียน นะครับนี่ก็เป็นนะครับวิธีการของเขานะครับเมื่อเขามีความตั้งใจและมีความปรารถนาที่จะให้พระเจ้านะครับมาเป็นศูนย์กลางของนะอาณาจักรของเขานะครับบ้านของเขานะครับบ้านเมืองของเขานะครับแต่เมื่อเขาไปที่นั่นนะครับสิ่งที่เขาทำนะปรากฏว่านะพระคำของพระเจ้าได้บอกว่าเขานะบรรทุกหีบของพระเจ้าไปในเกวียนเล่มใหม่นะครับ นะนี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับนี่ก็เป็นประเด็นที่นะฮะ เราจะได้มีโอกาสได้มาเรียนรู้ด้วยกันนะครับเขาเอาความคิดนี้มาจากไหนวิธีการในการที่จะนะครับนะ บรรทุกนะครับหรือว่านะขนย้ายนำหีบแห่งพันธสัญญาของพระเจ้านะนำการทรงสถิตของพระเจ้ามานะเขาใช้วิธีการเกวียนเล่มใหม่ซึ่งนะครับวิธีการนี้อาจจะเป็นนะวิธีการใหม่นะครับที่เขานะมีความคิดขึ้นมานะนี่เป็นเกวียนเล่มใหม่นะครับ ที่แต่เขาได้ทำขึ้นอย่างดีนะครับไม่เคยใช้มาก่อนเลยนะครับทำอย่างดีอย่างใหม่เลยนะทีเดียวนะครับแต่ว่าเขาอาจจะเอาความคิดนี้นะครับมาจากไหนนะครับพระคำของพระเจ้าก็ได้พูดถึงนะเรื่องราวของพวกฟิลิสเตียหนึ่งซามูเอลบทที่หกนะครับเมื่อคนฟิลิสเตียจะคืนหีบพันธสัญญาของพระเจ้า เมื่อเขานะจะคืนหีบพันธสัญญาของพระเจ้านะครับเขาก็บอกว่านะครับนะให้ ในข้อหนึ่งซามูเอลบทที่หกข้อที่เจ็ดบอกว่าบัดนี้จงไปเตรียมเกวียนเล่มใหม่เล่มหนึ่ง มาเทียมเข้ากับแม่โคคู่หนึ่งซึ่งยังไม่เคยเข้าเทียมแอกเลยจงเอาแม่โคคู่นี้มาเทียมเกวียนแล้วจงนำลูกๆของมันกลับไปบ้านเสียให้พ้นจากแม่โคคู่นี้จงนำหีบของพระยาเวห์มาวางไว้บนเกวียนและวางเครื่องทองคำซึ่งพวกท่านส่งกลับถวายพระองค์เป็นเครื่องบูชาชดใช้บาปไว้ในกล่องข้างหีบแล้วก็ปล่อยให้มันไปนะครับนั่นเป็นวิธีการนะของชาวฟิลิสเตียนะครับที่ไม่รู้จักพระเจ้านะครับเขาก็นะคืนหีบนะโดยการนะเทียมเกวียนเล่มใหม่เอาหีบของพระเจ้านะครับวางไว้นะครับบนนะเกวียนนั้นนะครับให้โคนั้นก็ ลากไปนะครับโดยที่นะครับ มันลากไปทางไหนให้พระเจ้านำนะโคนั้นไปแล้วกันนะครับไปถึงที่ไหนก็ไปอย่างนั้นนะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่นะชาวฟิลิสเตียได้ทำนะและปรากฏว่านะสิ่งนี้นะครับดาวิดนะครับและก็คนอิสราเอลก็ได้ทำอย่างนั้นทำตามแบบของคนฟิลิสเตีย พี่น้องที่รักนี่ก็เป็นสิ่งที่นะครับเป็นข้อคิดสำหรับเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับหลายครั้งนะเราอยากจะเห็นการทรงสถิตของพระเจ้านะครับในชีวิตของเรานะในครอบครัวของเราในคริสตจักรของพระเจ้า นะครับหรือว่าในธุรกิจในการงานของเราแต่เป็นไปได้หรือไม่นะครับเราก็เหมือนกับดาวิดนะครับที่อยู่ที่นี่นะเราก็นะเอาทัศนคติเอาความคิดนะค่านิยมของโลกนี้นะครับวิธีการของคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าเข้ามานะครับในนะ มาใช้นะครับใน คริสตจักรของพระเจ้าก็ดีนะครับหรือว่าในบ้านของเราในครอบครัวของเราเราใช้วิธีการของโลกนะครับ เราเลียนแบบเราเอาสิ่งนั้นเข้ามานะครับเพื่อเราจะเห็นนะครับเพื่อเราจะนำการทรงสถิตของพระเจ้าเข้ามาโดยที่เราไม่ได้เรียนรู้ไม่ได้ศึกษาพระวจนะของพระเจ้าเราไม่มีความเข้าใจเราไม่ได้ฟังเสียงของพระเจ้านะครับพระเจ้าว่าอย่างไรนะแต่เราอาจจะเอานะรู้สึกว่านี่เป็นสิ่งใหม่นะเป็นนวัตกรรมใหม่เป็นของใหม่เป็นเทคโนโลยีใหม่เราไม่เคยมีเวียนมาก่อนเราไม่เคยทำอย่างนี้แต่เราอยากจะทำอย่างนี้นะแต่โดยที่ไม่ได้ฟังเสียงของพระเจ้าไม่ได้เชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้านะครับนี่ก็เป็นนะเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเมื่อเขานะใช้นะครับวิธีการของพวกฟิลิสเตีย เกิดอะไรขึ้น ปรากฏว่าเขาก็นำนะครับหีบบรรทุกนะครับหีบของพระเจ้านะครับเข้ามาและจากบ้านเรือนของนะอาบินาดับนะอุสากับไฮอาฮิโยเป็นคนขับเกวียนนะครับก็น่าสนใจนะครับชื่อของอุสานะแปลว่านะฮะพละกำลังนะครับ strength นะครับแปลว่าเป็นพละกำลังมีกำลังนะใช้กำลังของเขานะครับและอาฮิโยนะครับก็มีความหมายว่านะมิตรภาพนะครับความเป็นมิตรนะครับอ่า friendly นะครับนั่นก็คือความหมายของอาฮิโยนะครับเขาก็นะเป็นคนขับนะเป็นคนขับเกวียนนะครับก็พยายามที่จะนำไปนะครับด้วยนะครับ กำลังของเขานะด้วยมิตรภาพนะด้วยนะความนะ friendly ของเขานะครับเพื่อที่จะนำหีบพันธสัญญาของพระเจ้าไปนะครับด้วยนะเกวียนเล่มใหม่เลยทีเดียวนะครับ เขาก็ใช้นะพระคำของพระเจ้าบอกในข้อที่แปดบอกดาวิดกับอิสราเอลทั้งปวงก็ร่าเริงกันอยู่เฉพาะพระพักตร์พระเจ้าด้วยเต็มกำลังของเขาทั้งหลายด้วยเพลงพิณเขาคู่พิณใหญ่ลมนาฉาบและแตรนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่เขาก็นะแสดงออกภายนอกนะครับนะเขาอยากจะนะครับนะเห็นการทรงสถิตของพระเจ้าอยากจะให้พระเจ้าประทับอยู่ท่ามกลางเขาอยากจะถวายเกียรติแด่พระเจ้านะเขามีความตั้งใจมีท่าทีที่ดีนะครับแต่ว่านะวิธีการของเขานะครับก็ใช้วิธีการของโลกเอานะเอาเลียนแบบจากที่นู่นอันนู้นอันนี้นะครับมานะครับแล้วก็นะเข้ามาใช้นะพอในข้อที่เก้าบอกว่าเมื่อเขามาถึงลานนวดข้าวของกิโดนอุสาก็เหยียดมือออกจับหีบไว้เพราะโคสะดุดนะครับปรากฏว่าเมื่อเดินทางไปในระยะหนึ่งนะครับโคก็สะดุดนะครับเมื่อเขา เดินทางนะครับอาจจะมีนะก้อนหินนะครับอะไรนะครับแล้วมันก็นะครับขวางทางนะล้อเกวียนอยู่ก็เป็นได้นะครับก็ปรากฏว่านะ โคสะดุดและหีบก็อาจจะเลื่อนไปนะครับเลื่อนไปแล้วก็กำลังจะนะหล่นลงมานะจากนะเกวียนนั้นปรากฏว่าอุสานะครับก็นะยื่นมือของเขาจับหีบไว้นะครับนะก็นะ หีบพันธสัญญาก็นะ มันก็อาจจะเลื่อนลงมานะใกล้จะเกือบจะหล่นลงมาก็ปรากฏว่าอุสาก็นะใช้มือของเขานะครับนะจับหีบไว้นะประคองไว้นะครับไม่ให้หีบนั้นมันหล่นนะครับ นะพี่น้องยังจำได้ไหมครับนะชื่อของอุสานั้นก็แปลว่าพละกำลังนะด้วยกำลังของเขานะด้วยความสามารถของเขาเขาคิดว่าเขาจะประคับประคองนะครับหีบพันธสัญญาของพระเจ้านะครับเขาก็อาจจะมีความรู้สึกนะครับไม่เห็นคุณค่าหรือว่าไม่ให้ความสำคัญกับหีบแห่งพันธสัญญานะของพระเจ้าเท่าที่ควรนะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่นะอาจจะเกิดขึ้นเพราะว่าหีบนี้อาจจะอยู่ที่แต่บ้านของเขานะเป็นระยะเวลายาวนานนะเขาเขาคุ้นเคยเขาไม่ได้ให้เกียรตินะครับกับหีบพันธสัญญาของพระเจ้าเท่าไหร่นักนะครับแม้ว่าเขาจะพยายามนะครับด้วยวิธีการของเขาด้วยความคิดของเขาแต่คิดว่าด้วยกำลังของเขาเอง ด้วยนะน้ำมือของฉันนี่แหละนะครับก็จะประคับประคองหีบนั้นไว้ฉันนะทำนะครับเพราะว่าฉันนะมีความตั้งใจดีไม่ให้หีบมันพันธสัญญาของพระเจ้านะหล่นนะครับแต่เขานะลืมไปนะครับว่าไม่ใช่ด้วยกำลังของเขานะพระเจ้าต่างหากพระเจ้าเป็นผู้ที่ปกป้องคุ้มครองเขาและเป็นพระเจ้าผู้ทรงอวยพรเขานะเขาไม่ได้เป็นคนที่ประคับประคองพระเจ้านะเขาไม่ได้เป็นคนที่นะครับ ทำให้นะครับนะพระเจ้าปลอดภัยนะครับไม่เหมือนกับรูปเคารพอื่นๆนะครับที่ไม่สามารถที่จะช่วยตนเองได้แต่พระเจ้าต่างหากที่เป็นผู้ที่ดูแลชีวิตของเขาในที่สุดพระพิโรธของพระยาเวห์ได้พุ่งขึ้นต่ออุสาและพระองค์ทรงประหารเขาเพราะเขาเหยียดมือออกแตะหีบนั้นเขาก็ตายที่นั่นเฉพาะพระพักตร์พระเจ้า และที่นั่นเขาเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านะไม่ใช่เขาไม่ใช่กำลังของเขานะแต่พระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ทรงบริสุทธิ์นะพระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่นะครับและนะครับพระเจ้าก็เตือนแล้วก็นะครับสั่งห้ามไว้นะครับว่าอย่าแตะต้องหีบนั้นนะครับพระเจ้าก็มีวิธีการของพระเจ้านะที่บอกให้คนของพระเจ้านะทำอย่างไรนะครับนะไม่ใช่ไปนะครับลอกเลียนแบบคนที่ไม่เชื่อพระเจ้านะพวกฟิลิสเตียทำอย่างนั้นเขาก็ปฏิบัติอย่างนั้นนะนั่นก็เป็นสิ่งที่นะเกิดขึ้นและในที่สุดนะครับอุสาก็ถูกประหารนะครับก็ตายที่นั่นต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้า พี่น้องที่รักนะพี่น้องเราอาจจะมีนะครับเหตุการณ์สถานการณ์คล้ายๆกับนะครับ เรื่องราวในตอนนี้ก็เป็นได้นะครับเรามีความปรารถนาเรามีใจเรามีความตั้งใจที่ดีแต่วิธีการในการที่เราทำนั้นนะอาจจะไม่ถูกต้องขอพระเจ้าช่วยเรานะครับที่เราจะนะครับเรียนรู้วิธีการของพระเจ้าอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับไม่ใช่ด้วยกำลังของเราทั้งหลายเองแต่เป็นกำลังที่มาจากพระเจ้าพระเจ้าต่างหากนะพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่นะสมควรที่เรานะจะยำเกรงพระองค์นะครับเชื่อฟังพระองค์ไม่ใช่ตามนะใจของเราตามความคิดของเราเองแต่เราจะเชื่อฟังและทำตามพระวจนะของพระเจ้าอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับดาวิดและคนอิสราเอลในเวลานั้นอาจจะไม่ได้ใส่ใจในพระวจนะของพระเจ้าเขาคิดว่านะครับท่าทีหรือว่าเขาตั้งใจดีนะก็เพียงพอแล้วนะครับแต่ว่านะครับเขาขาดนะการที่จะใส่ใจที่จะทำตามพระวจนะของพระเจ้าที่นั่นและปรากฏว่านะครับอุสานะครับที่อุสานะครับประคับประคองนะหีบพันธสัญญาของพระเจ้านะครับในเวลานั้นก็ต้องเสียชีวิตไป พี่น้องที่รักขอพระเจ้าช่วยนะครับชีวิตของเราเองก็เช่นเดียวกันกำลังของเราตัวตนของเรานะอีโก้ของเรานะครับเราจำเป็นจะต้องตายอาเมนไหมครับพี่น้องไม่ใช่ด้วยกำลังของเราเองนะครับแต่โดยกำลังของพระเจ้านะครับนั่นเป็นสิ่งที่เราควรที่จะเรียนรู้ด้วยเช่นเดียวกันให้ตัวเก่าของเรานะตายไปในเวลานั้นดาวิดไม่พอพระทัยเพราะการที่พระยาเวห์ทรงพุ่งทลายนะใส่อุสาเขาจึงเรียกที่นั่นว่าเปเรศอุสาจนถึงทุกวันนี้นะครับดาวิดก็ไม่เข้าใจดาวิดอยากจะให้พระเจ้าอยากจะถวายเกียรติแด่พระเจ้าอยากจะให้พระเจ้าได้รับเกียรตินะฮะอยากจะเชิญนะหีบพันธสัญญาของพระเจ้ามาที่นั่น แต่ว่าแต่เขานะครับนะกลับต้องนะเจอกับเรื่องราวที่ดูเหมือนเลวร้ายเข้ามาและอุสานะก็ถึงกับเสียชีวิตเลยทีเดียวนะครับดาวิดก็เรียกว่าขุ่นเคืองใจนะครับไม่พอใจนะแต่ว่านะครับดาวิดก็เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านะครับดาวิดนะในข้อที่สิบสองบอกว่าดาวิดทรงเกรงกลัวพระเจ้าในวันนั้นนะครับดาวิดก็เห็นถึงนะความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า นะที่พระเจ้าสำแดงออกนะครับว่านะพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ทรงน่ายำเกรงขนาดไหนนะครับนะนี่ก็เป็นสิ่งที่ดาวิดก็มีประสบการณ์กับพระเจ้าและพระองค์ก็ตรัสว่าข้าจะนำหีบของพระเจ้าไปถึงข้าได้อย่างไร พี่น้องที่รักนะครับหลายครั้งเราอาจจะไม่ได้ถามพระเจ้า นะหลายครั้งเราอาจจะคิดไปเองนะครับแล้วก็เอาเลียนแบบวิธีการต่างๆนะครับของโลกนี้แต่นะครับดาวิดควรที่จะนะครับได้ใคร่ครวญอีกครั้งหนึ่งว่าจะนำหีบของพระเจ้านะครับไปยังกรุงเยรูซาเล็มได้อย่างไรนะครับนี่คือสิ่งที่ดาวิดก็คงจะคิดใคร่ครวญอยู่ในใจของเขา นะครับในข้อที่สิบสามดาวิดก็มีความเกรงกลัวดาวิดจึงไม่ได้ย้ายนะหีบพระหีบ นะนั้นนะครับไปถึงที่นครของดาวิดนะหีบของพระเจ้าอยู่กับครัวเรือนของโอเบดเอโดมที่เรือนของเขาสามเดือนและพระยาเวห์ทรงอวยพรแก่ครัวเรือนของโอเบดเอโดมกับทั้งสิ้นซึ่งเขามีอยู่ ปรากฏว่านะครับนะดาวิดก็นะบอกให้นะครับเรียกว่านะครับไม่ ไม่ให้ไปในนะครับเยรูซาเล็มไม่ให้เข้าไปในนครของดาวิดแต่ว่านะดาวิดก็เกรงกลัวพระเจ้ายำเกรงพระเจ้านะครับให้นะไปที่บ้านของเอเบดเอโดมคนกัตนะครับนะคนกัตก็เป็นชาวฟิลิสเตียนะครับแต่ว่านะครับ โอเบดเอโดมน่าจะเป็นนะคนเลวีนะครับน่าจะเรียกว่านะครับอยู่ที่เมืองกัตหรือ อะไรลักษณะอย่างนั้นนะครับมากกว่านะครับถ้าเราดูพระคำของพระเจ้าในพระธรรมหนึ่งพงศาวดารบทที่ยี่สิบหกข้อที่สี่นะครับก็จะพูดถึงนะชื่อโอเบดเอโดมนะครับนะก็เป็นนะส่วนหนึ่งนะครับของกองเฝ้ากองเวรเฝ้าประตูจากคนโครานะครับซึ่งมีเชื้อสายนะครับหรือว่าเป็นคนเลวีนั่นเองนะครับก็นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เราจะได้รู้จักโอเบดเอโดมแต่อย่างไรก็ตามนะครับ เมื่อนะครับนะอุสาเสียชีวิตไปนะครับในเวลานั้นนะเขาก็ได้นะให้นำหีบพันธสัญญาของพระเจ้านั้นนะครับไปนะที่บ้านของโอเบดเอโดม ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นในข้อที่สิบสี่พระคำของพระเจ้าบอกว่าและหีบของพระเจ้าอยู่กับครัวเรือนของโอเบดเอโดมที่เรือนของเขาสามเดือนนะหีบของพระเจ้าการทรงสถิตของพระเจ้าอยู่ที่บ้านของโอเบดเอโดมสามเดือนที่นั่นปรากฏว่านะครับในสามเดือนนั้นพระยาเวห์ทรงอวยพรแก่ครัวเรือนของโอเบดเอโดมกับทั้งสิ้น ซึ่งเขามีอยู่ ปรากฏว่านะพระเจ้าทรงอวยพรนะครับบ้านของเขาครอบครัวของเขานะซึ่งอาจจะไม่ได้บรรยายว่านะอวยพรอะไรยังไงแต่ว่านะเป็นพระพรที่เขาได้รับจากพระเจ้านะครับและสิ่งนี้นะก็เป็นสิ่งที่คนอื่นๆก็ได้เห็นนะครับถึงพระพรของพระเจ้าที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ พี่น้องที่รักนะครับนะบางครั้งเราอาจจะนะครับมีความตั้งใจดีนะครับแต่ว่าวิธีการที่ไม่ถูกต้องก็นะเมื่อเราไม่ได้เชื่อฟังหรือทำตามวิธีการของพระเจ้าไม่ได้ทำตามพระวจนะของพระเจ้านั้นก็อาจจะเกิดความเสียหายเกิดขึ้นนะในชีวิตของเราแต่พระเจ้าอยากจะให้เราเรียนรู้ในการที่เราจะเชื่อฟังและใช้วิธีการของพระเจ้า อาเมนไหมครับพี่น้องนะครับขอพระเจ้าช่วยเหลือชีวิตของเรานะครับเราเองจะไม่ใช่ใช้วิธีการของเนื้อหนังนะครับด้วยกำลังของเราเองนะครับ ด้วยความคิดของเราหรือว่าด้วยความคิดของโลกแต่ขอพระเจ้าให้เรามีความคิดของพระเจ้าและรู้ว่านะครับเมื่อพระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วยเมื่อการทรงสถิตของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเราพระพรของพระเจ้าก็จะตามมานะครับ เมื่อการทรงของพระเจ้าอยู่ในธุรกิจการงานของเราพระพรของพระเจ้าก็ตามมาเมื่อการทรงสถิตของพระเจ้าอยู่ในคริสตจักรของพระเจ้านะครับอยู่ในชุมชนพระพรก็จะตามมาในคริสตจักรจะตามมาในชุมชนด้วยเช่นเดียวกันเพราะพระเจ้าเองพระองค์เป็นผู้ที่ประทานพระพรของพระเจ้าให้กับเรานะครับนั่นคือสิ่งที่นะพระคำของพระเจ้านะครับกำลังบอกกับเรานะแก่คนอิสราเอลและพูดกับเราในเช้าวันนี้ด้วยเช่นเดียวกันอาเมนไหมครับพี่น้องนะขอพระเจ้าช่วยที่เราจะเรียนรู้จากพระวจนะของพระเจ้าเราจะเรียนรู้จักในการที่จะมีชีวิตที่เชื่อฟังนะและทำตามพระวจนะของพระเจ้าเราจะเป็นคนที่ใส่ใจพระคำของพระเจ้ามากขึ้นอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับ แล้วก็เชื่อฟังและทำตามวิธีการของพระองค์ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับในการใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้านะส่วนตัวของพี่น้องนะครับและให้พระคำของพระเจ้านำชีวิตของพี่น้องในการดำเนินชีวิตต่อไปนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ